และแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็ได้ร่วมละศีลอดสร้างความสุขอิ่มบุญอิ่มใจกับผู้นำศาสนาแล้วก็กำลังพลที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะพลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะคะได้ร่วมในกิจกรรมละศีลอดในเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการกล่าวนะคะได้พบปะแล้วก็ให้กำลังใจกับกำลังพลรวมไปถึงได้อวยพรให้แก่ผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยก็เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังพลทุกศาสนิกนะคะศาสนาเนี่ยได้ปฏิบัติตามความเชื่อทางศาสนาอย่างเท่าเทียมมีคุณธรรมจริยธรรมดำรงตามหลักความเชื่อทางศาสนาที่ถูกต้องปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนในการประกอบศาสนกิจการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนปีนี้ค่ะโดยงานนี้นะคะก็จะมีผู้บัญชาผู้บังคับบัญชานะคะผู้นำศาสนากำลังพลเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมาเข้าร่วมค่ะ
ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ได้มีการมอบอินทผลัมนะครับเป็นอินทผลัมแห้งนะครับให้สำหรับผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าผู้แทนจากกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองผู้แทนจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองรวมไปถึงผู้แทนจากผู้นำศาสนาจากสมาคมผู้นำนำอิสลามชายแดนใต้นะครับในการรับมอบอินทผลัมครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการถือศีลอดในช่วงของเดือนรอมฎอนครับนอกจากนี้ภายในงานเองก็มีการบรรยายพิเศษครับเรื่องความประเสริฐของเดือนรอมฎอนจากนายอัสบูลเลาะห์ฮิเลนะครับนายกสมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้แล้วก็นายอาแซเปาซอเปาซาครับเป็นผู้บริหารสมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้ได้มีการกล่าวดูอาและก็อาซานก่อนที่จะร่วมกันละศีลอดพร้อมกันต้องบอกว่างานนี้ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ